สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านนะคะ เราก็มาเจอกันต่อในกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ หน่วยคมนาคมวันนี้เราจะใช้มีสองใบนะคะเด็กๆ เป็นใบนี้ค่ะคำชี้แจงนะคะ ใบแรกนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนจับคู่จำนวนตู้รถไฟกับตัวเลข หนึ่งถึงห้า ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ จะมีรถไฟอยู่จะเป็นทั้งหัวและเป็นทั้ง โบกี้ของมันนะคะอ่ะภาพแรกค่ะ เด็กๆคิดว่ามีจำนวนเท่าไหร่คะหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะมีเท่าแต่หัวรถไฟของมัน เอไหนเลขหนึ่งคะอ่าเลขหนึ่งคล้ายๆเสาธงค่ะ จะตรงๆถูกต้องค่ะ เด็กๆก็โยงเลยหนึ่งเสาธง ต่อไป ช่วยคุณครูพี่โฟกัสนับหน่อยนะคะหนึ่ง สองอ่ามีสองไหนเลขสองคะสองจะคล้ายๆคอเป็ดค่ะเด็กๆอ่าอันนี้แน่เลยเพราะตรงนี้คล้ายๆคอเป็ดเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ เลขสองคอเป็ดค่ะ และหนึ่งสองสามอ่าเลขสามเลขสามอันไหนนะอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่ค่ะ เลขสามจะคล้ายๆปีกนกค่ะถูกต้องค่ะ อันนี้ค่ะ จะคล้ายๆปีกนกเพราะเวลาเขียนเราเขียนแบบนี้ค่ะอ่าตรงนี้จะเหมือนปีกนกเลย ต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าเลขสี่อันไหนเลขสี่นะ เลขสี่เรือใบค่ะ จะอยู่คล้ายๆเรือใบอันนี้ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ ตรงนี้อยู่เหมือนเรือใบเลย คือเลขสี่ถูกต้องค่ะ และรูปสุดท้ายนะคะหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าอ่ามีห้าเราก็มาดูเลขห้านะคะ คือเลขนี้แล้วเราก็ โยงเส้นไปเลยค่ะเด็กๆอ่าแผ่นแรกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวน หนึ่งถึงห้า แผ่นที่สองนะคะ เด็กๆจำนวน หกถึงสิบ ค่ะอ่าเรามาช่วยกันนับนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลขหกค่ะเด็กๆหกคล้ายๆนกหวีดค่ะอ่าอันนี้เลยเด็กๆก็โยงเส้นมาเลยค่ะ ต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอันไหนเลขเจ็ดคะอ่าอันนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอันไหนเลขแปดเอ่ยแปดคล้ายๆแว่นตาค่ะ ถูกต้องค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าว้าวเยอะมากเลยอันไหนเอ่ยระหว่างเลขนี้กับเลขนี้อ่าเลขนี้ค่ะเลขเก้า และสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ว้าว เลขสิบ เลขสิบมี หนึ่ง กับศูนย์ อ่า ตอนนี้นะคะเด็กๆเราก็ทำกิจกรรมเกมการศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวน หนึ่งถึงห้า และ หกถึงสิบ ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมทำแบบประเมินทั้งสองใบเลยนะคะ ผู้ปกครองประเมิน เด็กๆประเมินเขียนชื่อชั้นเลขที่ และที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมถ่ายผลงานของเด็กๆทั้งสองใบลงมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ คุณครูพี่โฟกัสรอชมอยู่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ